สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางเด็ดๆ แนวทางแม่นๆ มาฝากเด้อค่ะเด้อ แนวทางบนล่างสำหรับแอดท่านนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดท่านนี้จำชื่อเพิ่นบ่ได้ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดจำชื่อเพิ่นได้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อ ของเพิ่นนี่เข้าดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวของเพิ่นก็ให้มา 715 325 915 519 660 15 25 19 แล้วก็ 60 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางบนล่างเด้อ มาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บางทีของเพิ่นก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่าง บางทีก็เข้าบน บางทีก็เข้าล่าง บางทีก็เข้าสามตัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางเด็ดๆ แนวทางแม่นๆ เอามาฝากมาต้อนกันคือเก่าเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นของเจ๊หมวย เจ๊หมวยงวดที่แล้วนี่เข้าทั้งล่างทั้งบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเด้อจ้ะ งวดนี้เพิ่นสิให้มา ตัวข้างบนเพิ่นขีดถิ่ม เพิ่นเอามาไว้ข้างล่าง มันก็ตัว 94 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 94 14 04 95 15 05 96 16 แล้วก็ 06 มาได้ทั้งล่างทั้งบนคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นก็มา เข้าทั้งล่างทั้งบน เข้าตรงๆ บ่ต้องกลับพร้อม 95 15 05 96 16 06 94 14 แล้วก็ 04 เด้อค่ะ สำหรับข้อมูลของเจ๊หมวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาใบงวดที่แล้วมาให้เบิ่งนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิบ่เชื่อว่ามันเข้า อันนี้มันเข้าจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เลขใดเด็ด เลขใดแม่น เลขใดเข้าก็สินำทยอยลงให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเป็นงวดเก่าค่ะ เข้า 16 17 เพิ่นเน้นให้พร้อมสีเขียวนี่ค่ะ 16 17 18 เพิ่นเน้นให้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลขสองตัวบนของเพิ่นนี่สิหลายหางแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็เข้ามาประมาณ 10 งวดแล้ว งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 67 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นตัวเลขให้สีขาวๆ บรรทัดข้างล่างนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 18 19 14 28 29 24 68 69 แล้วก็ 64 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ แอดทุกๆ ท่าน ทุกๆ ท่านเด้อจ้ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า